ครับสมาชิกแฟนคลับบอลเต็งประจำวันที่ 13 เดือนพฤษภาคม 2568 ก็เจอกันเช่นเดิมนะครับ ทีเด็ด 1 คู่ 1 ตัวเน้นๆนะครับก่อนอื่นก็ดีใจกับสมาชิกแฟนคลับผมด้วยสำหรับคืนบอลเน้นนะครับ ให้ต่อไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ ก็เอาชนะไป 3-0 ฝากด้วยครับมีกลุ่ม LINE Square add ไลน์มาที่เลท TD789 ข้างหน้าก็จะมีแอดนำมาด้วยในกลุ่มวิเคราะห์เกมกีฬาฟุตบอลมวยเน้นกีฬาหรือในสมาชิกได้ลุ้นทุกวันนะครับ วันนี้ก็นำมาฝากสมาชิกเช่นเคย 1 คู่ในหนังสือฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษรอบเพลย์ออฟนัดที่ 2 แข่งเวลาตี 2ตรงนะครับ ตามเวลาประเทศไทยจะระหว่างทีมแมวดำซันเดอร์แลนด์กับโคเวนทรีนะครับ เจอกันในเกมนัดแรกก็ถือว่าซันเดอร์แลนด์ทำได้ดีบุกไปชนะ 2-1 มาดูบทวิเคราะห์ก่อนเกมของผมเลยแล้วกันครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านแมวดำซันเดอร์แลนด์ 6 นัดล่าสุดในเกมลีก ชนะแค่เกมเดียวแพ้ไป 5 นัดนะครับ ส่วนโคเวนทรีนะครับ 6 นัดล่าสุดในเกมลีกชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 เจอกันโดยรวมมองผลงานด้านหลังไปค่อนข้างจะสูสีผลัดกันแพ้ชนะและก็เสมอนะครับราคามาทีมเจ้าบ้านซันเดอร์แลนด์ต่อในราคาปปแน่นอนครับมองผลงานตามฟอร์มถือว่าทั้งคู่ช่วงหลังๆฟอร์มไม่ค่อยดีมาเจอกันนะครับ แต่เจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์ถือว่ากุมความได้เปรียบบุกไปชนะมาก่อน 2-1 เกมนี้ได้เปรียบเตะในบ้านนะครับ ส่วนโคเวนทรีถือว่าฟอร์มเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับ 5 นัดล่าสุด เกมเยือนนะครับ ไม่ชนะใครเลยเสมอ 1 แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับเพราะว่าบอลคู่นี้ ซันเดอร์แลนด์ดูดีกว่าได้เปรียบเตะในบ้านด้วย น่าจะลุ้น เก็บชัยเป็นนัดที่ 2 ได้เบียดชนะได้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มั่นใจบอลต่อกับต่อแมวดำซันเดอร์แลนด์ในราคาปปปมองชนะสำหรับค่ำคืนนี้ฝากสมาชิกก็ติดตามมาด้วยครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดต้องการเข้ากลุ่มคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยขอบคุณครับ